เฮ้ย มือน้ำมาแต่เช้า
ครับ
ไก่เป็นไง
แต่ป่วยครับ
มันไม่ได้ป่วย
เดือยหัก
เดือยมันหัก <laughs> ทำไงถึงมันหัก <coughs> วิ่ง
เตะสุ่ม
มันวิ่งสุ่มอ่ะ
อืม
มันคึกมากเลยใช่ไหม
คือมากเกินไป
อุ้ยแต่มันวิ่งบ้าเนาะ มันวิ่งกระโดดวิ่งกระโดดเนาะ ไม่เสียดายเลย ว่าจะออกแล้วเนี่ยอาทิตย์เนี่ย พักเลยพักยาวๆเลยเนาะ
พยายามหลายคนนั่นแหละ
มึงฉีดยูคาหน่อยไหมเดี๋ยวกูฉีดให้ให้มันฟื้นหน่อย
อ่า
<laughs> โอ้ยไม่จากตีกับมือน้ำสายเติมครับนี่ อ่าจะมาแจ้งให้พี่น้องทราบนะครับ มันเดือยหักครับ อืมเลยไม่ได้เลี้ยงครับนี่ ไม่มีคลิปอัปเดตเลย สดคึกแข็งแรงเหมือนเดิมครับ แต่ต้องรอต่อ เสียดายมากครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้พี่ๆน้อง